ปลาอานนท์ สัตว์ในวรรณคดี ตามตำนานเล่าว่าปลาอานนท์เป็นปลายักษ์ที่มีพละกำลังมหาศาล มีขนาดใหญ่กว่าภูเขาและท้องทะเลทั้งหมด ปลาอานนท์นี้มีหน้าที่ค้ำจุนโลกไม่ให้จมลงไปในมหาสมุทรลึก แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ปลาอานนท์ขยับตัวหรือหายใจ ก็จะทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือน จนเกิดแผ่นดินไหวขึ้น การเคลื่อนไหวนี้ถูกมองว่าเป็นผลมาจากความเหนื่อยล้า หรือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของปลา ในศาสนาพุทธ ความเชื่อเกี่ยวกับปลาอานนท์ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวทางจักรวาลวิทยาเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับแนวคิดทางจิตวิญญาณ การที่โลกตั้งอยู่บนหลังสัตว์ขนาดยักษ์ที่มีพลังอำนาจมาก หมายถึงความไม่แน่นอนและความเปราะบางของโลกใบนี้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แม้ว่าปัจจุบันความเชื่อเกี่ยวกับปลาอานนท์จะค่อยๆ หายไปจากความคิดของคนรุ่นใหม่ แต่ในชุมชนชนบทบางแห่ง หรือในกลุ่มคนที่ยังคงยึดถือความเชื่อแบบดั้งเดิม เรื่องราวนี้ยังคงถูกเล่าขานและสืบทอด